สวัสดีค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เรารับเครื่องเคลมมาแล้วเนี่ย เราต้องเช็คอะไรบ้าง ว่าเครื่องเรายังปกติอยู่ไหม เราไปดูกันค่ะ
ครับ เครื่องนี้เป็น all in one นะครับผมก็ไปเคลมกลับมาเขาบอกว่าเปลี่ยนเมนบอร์ดไปนะครับ สิ่งแรกเราจะมาเช็คกันก็คือเรื่องของเว็บแคมก่อนนะครับ ว่าตัวกล้องยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า ก็คือเราเข้ามาที่โปรแกรม Camera นะครับ ซึ่งมีอยู่แล้วใน Windows เอ๊บ เจก็เป็นอันว่ากล้องใช้งานได้นะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คเรื่องของไมโครโฟนด้วยนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ Voice Recorder นะครับ Sound Recorder โอเค เดี๋ยวเราจะกดบันทึกนะครับ ฮัลโหล 1 2 3 4 ก็โอเค ไมค์ก็ใช้งานได้นะครับ เพราะว่ามันมีกราฟขึ้นมาตามเสียงที่เราพูดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง playback ดูนะครับ ว่าไมค์โอเคไหม แล้วก็ test ลำโพงไปในตัวด้วยว่าลำโพงใช้งานได้ไหมฮัลโหล 1 2 3 4 ก็โอเค ไมค์ก็ใช้งานได้นะครับ เพราะว่ามันมีกราฟขึ้นมาตามเสียงที่เราพูดอยู่ โอเค ก็ไมค์ใช้งานได้ แล้วก็ record ได้ปกติ ลำโพงดังปกติ ต่อมาเราจะมาเช็คเรื่องของ network กันนะครับ network ปึ๊บ ผมเปิดไว้แล้ว ในที่นี้ก็มีทั้งหมด จะเป็นสายแลน Wi-Fi แล้วก็บลูทูธนะครับ ตอนนี้ผมเสียบสายแลนอยู่ครับ ก็สถานะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง test ใช้งานอินเทอร์เน็ตกันดูนะครับ ลองเข้า YouTube ดู โอเค เปิดเพลงมาสักอันหนึ่ง
Oh, the first day that we signed up for Monday.com, our department was already able to connect our processes.
โอเค น่าจะใช้ งานได้ โหลด ใช้งานได้นะครับ โอเค แบบนี้ก็คือใช้งานได้เรียบร้อยครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็น Wi-Fi ดูนะครับ ผมจะ disable ตัว LAN ลง แล้วก็ใช้งานตัว Wi-Fi นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เชื่อมต่อไว้แล้วครับ ผมได้ connect พวกรหัส Wi-Fi ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองเข้า YouTube กันอีกรอบนึงนะครับ ทีนี้เราจะเข้าอันที่เรายังไม่เคยเข้า เพื่อที่ว่าให้มั่นใจว่ามันไม่ได้เปิดจาก cache ในเครื่องเรา โอเค ลองกดข้ามดู ก็ตัว Wi-Fi ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา test เรื่องของ Bluetooth กัน Bluetooth แล้วก็ลอง search ดูว่ารอบข้างเราเจอใครบ้างเจอ Face iPad ก็แสดงว่าบลูทูธเราก็ใช้งานได้เป็นปกติ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราอย่าลืมเช็คสเปคเครื่องเรานะครับ ว่ากลับมาเนี่ยมันได้สเปคตามเดิมไหมครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของเราเข้าไปที่ เข้าไปที่ Task Manager แล้วกันครับ ง่ายกว่าปุ๊บ เราก็จะเห็นว่า เรามีแรมอยู่8จิกครับ ก็โอเคได้กลับมาตามเดิมแรม8จิกนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์เรามี 2 ลูก ก็คือจะมี Solid กับฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็ Solid State ของเราก็จะเป็น 256จิกก็ถูกต้องฮาร์ดดิสก์ก็คือ1จิกะไบต์เอ้ย1เทราไบต์เอ้ย1,000เทราไบต์เอ้ยไม่ใช่โทษทีครับ ตึงโป๊ะ1เทราไบต์หรือ 1,000จิกะไบต์ครับ ก็โอเคถูกต้องครับ ทุกอย่างก็ตรงตามสเปคก่อนที่เราจะส่งไป ครับผม เรียบร้อยครับ
เย่ก็เป็นอันจบนะคะสำหรับการเช็คเครื่องนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ